หลายๆท่านเคยเกิดปัญหาการปวดคอปวดบ่าหรือปวดไหล่ไหมครับ เหล่านี้เราเรียกว่าอาการออฟฟิศซินโดรมครับ ซึ่งออฟฟิศซินโดรมเนี่ยครับเกิดมาจากการที่เรานั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆ ไม่มีการเปลี่ยนอิริยาบถหรือการยืดเหยียดในระหว่างนั้นครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมี ห้า ท่าง่ายๆครับเพื่อให้ทุกท่านสามารถออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้ครับ สำหรับการออกกำลังกายท่าแรกของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลังนะครับ ขอให้ทุกท่านเอามือทั้งสองข้างของเรานะครับ ประสานไปที่บนศีรษะนะครับ จากนั้นเราจะทำการก้มศีรษะลงด้านหน้านะครับ แล้วค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ ยืดถึงจุดที่เรารู้สึกว่าตึงสบายไม่มีอาการเจ็บนะครับ สำหรับการออกกำลังกายท่าที่สองนะครับ เราจะทำการยืดกล้ามเนื้อด้านข้างของคอนะครับ ให้ทุกท่านเอามือขวานะครับ จับบริเวณศีรษะด้านซ้ายครับ มืออีกข้างหนึ่งของเรานะครับ จับไว้ที่เก้าอี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการยืดโดยการเอียงศีรษะไปฝั่งด้านขวานะครับ เราเอียงไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าตึงสบายครับ ค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ เมื่อทุกท่านได้ทำข้างซ้ายแล้วครับ เราสามารถสลับมาทำด้านขวาอีก สิบห้า วินาทีได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่าที่สามนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาอาการปวดบ่าใช่ไหมครับ สามารถแก้ได้ด้วยการยืดท่านี้นะครับ ให้ทุกท่านเอามือขวาของเราครับ จับมาที่บริเวณเดิมนะครับ จากนั้นมือซ้ายฟิกไว้ที่เก้าอี้เหมือนเดิมครับ เราจะทำการหมุนคอมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยครับ แล้วทำการเอียงศีรษะลงไปทางรักแร้ด้านขวานะครับ นับ หนึ่งถึงสิบห้า วินาทีค้างไว้เช่นเดียวกันครับ เราสามารถสลับไปทำด้านขวาได้เหมือนกันนะครับ นับค้างไว้ สิบห้า วินาทีตรงจุดที่เรารู้สึกว่าตึงสบายครับ สำหรับท่าที่สี่นะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะบักครับ เอามือขวาไปทางด้านซ้ายครับ จากนั้นเอามือซ้ายของเรานะครับ พับไปที่ข้อศอกด้านขวาครับ เราจะทำการยืดด้วยการบิดลำตัวไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ จังหวะค้างเราก็เอารู้สึกว่าเราตึงสบายเหมือนกันนะครับ ไม่เอามีอาการเจ็บนะครับ เมื่อทำข้างซ้ายเสร็จแล้วครับ เราก็จะสามารถสลับบิดไปทางด้านขวาครับ ส่วนท่าที่ห้า ท่าสุดท้ายของเรานะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณแขนและก็หัวไหล่นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เอามือซ้ายไปด้านหน้าครับ เอามืออีกข้างนึงของเราแตะไปที่บริเวณฝ่ามือนะครับ ข้อศอกเราตึงนะครับ หลังจากนั้นเราทำการกระดกข้อมือลงนะครับ ยืดค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม ถึง สิบห้า วินะครับ เช่นเดียวกันครับ เราสามารถยืดที่ด้านขวาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกท่านทำถูกมันจะมีอาการตึงบริเวณหน้าแขนด้านหน้าของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับท่าบริหารที่ได้แนะนำไป นอกเหนือจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่กล่าวมานะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่งทำงานก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่น การนั่งเก้าอี้หลังตรงระหว่างเรานั่งทำงานครับ การปรับระดับจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในระดับสายตา รวมทั้งการลุกขึ้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อในระหว่างวันก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าหากว่าทำท่าเหล่านี้แล้วอาการไม่ดีขึ้นครับ แนะนำให้ทุกท่านมาปรึกษาแพทย์ได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัด โรงพยาบาลธนบุรี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ